สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมา มาค้นหานะครับ สัตว์ปริศนาซึ่งมันอยู่ในรูนี้นะครับ ผมก็ไม่ทราบว่ามันคือตัวอะไรนะครับ แต่ว่ามีรอยนะครับ เข้าเข้าออกออกนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ ไหนซูมให้ดูหน่อยครับ นี่ครับ กลัวว่าจะเป็นสัตว์มีพิษนะครับ เอาละถ้าเกิดว่านะครับ เป็นสัตว์ที่อันตรายนะครับ เดี๋ยวเราจะนะครับ เอาน้ำกรอกนะครับ ลองดูครับ ว่านะครับ จะเป็นตัวอะไรกันแน่นะครับ ถ้าเป็นพวก พวกหนูพวกอะไรต่างๆก็แล้วไปนะครับ แต่กลัวจะเป็นพวกสัตว์มีพิษเป็นงูอะไรต่างๆเนี่ยครับนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาน้ำนะครับกรอกไปดูมาดูกันครับว่า ข้างในจะเป็นตัวอะไรครับ มาลุยกันเลย ครับนี่นะครับ ก็ใส่ไปเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดว่าน้ำมันเต็มเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาเองครับ แต่ว่าคือมันไม่รู้มันจะเป็นตัวอะไรครับ เอาละครับ <coughs> หนึ่งนาทีผ่านไปนะครับ ยังไม่รู้ว่ามีตัวอะไรอยู่ข้างในนะครับ เอาละน้ำเริ่มเต็มแล้วครับ ล้นแล้วครับ ยังไม่มีตัวอะไร ขึ้นมาเลยครับ เนี่ยจะล้นแล้วครับเนี่ยนะครับยังไม่มีตัวไหนออกมาเลยครับ โอ้โห นะครับ เดี๋ยวปิดก่อนครับผม หรือว่าตอนนี้เขาอาจจะออกไปข้างนอกครับ ไปหากินอยู่ข้างนอก ยังไม่ได้กลับเข้ามาในรูครับ อืม นะครับนะ ไร้วี่แววครับ อ้าว เดี๋ยวให้น้ำลดลงดูอีกสักพักหนึ่งครับ ยังไม่มีวี่แววครับท่านผู้ชม ก็คือมันเป็นมันเป็นรอยครับ รอยเข้ารอยออกนะครับ น่าจะมีสัตว์ที่ เข้าเข้าออกจากรูนี้อยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะครับ อาจจะเป็นหนูก็ได้นะครับ อาจจะเป็น สัตว์เลื้อยคลานต่างๆนะครับ งูเงี้ยครับ ผมกลัวจะเป็นงูเห่างูมีพิษแรงต่างนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็อาจจะอันตรายได้ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คหรือว่า จัดการก่อนนะครับ ถ้าเขามีเราจะได้ กำจัดก่อนนะครับ ก่อนที่เราเขาจะมากำจัดเรานะ <laughs> ยังเงียบอยู่ครับ ยังไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในครับ อาจจะเปิดน้ำใส่อีกก่อนครับ เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะนะโอ้ไม่ใช่ครับ ไม่มีครับท่านผู้ชมครับ ถ้าไม่มีก็แล้วไปเนาะเราจะได้แบบเออสบายใจครับท่านผู้ชม ที่แรกก็กลัวว่าจะเป็นพวกสัตว์มีพิษสัตว์ร้ายต่างๆนะครับ อย่างพวกงูเห่างู อะไรต่างๆที่อยู่ในรูครับอ่ะอ่ะโอเคครับ สรุปแล้วนะครับ ก็ไม่มีตัวอะไรครับ <laughs> นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมก็พิมพ์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้จากลากันแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ